เจมส์จืนเจมส์จืนทำอะไรเจมส์จืน คุณทำอะไรคุณบอกผมดิเจมส์จืน ฮะ เจมส์จืนคุณทำอะไร
ตีกบครับพี่
คุณลงมาตั้งหลักใหม่ อันนี้บอกว่าทฤษฎีการแชร์คันเร่งครับ รถแรงอย่างเดียวไม่ได้ครับ เขาเรียกว่าทฤษฎีการแชร์คันเร่ง อ่ะ เดี๋ยวขอเบรกโกโปรเนอะรับชมดูในกล้องนี้เลยพี่น้อง ไปเจมส์จืนไป ลงไปเลย ต่อคันเร่งอ่ะตอกตอกอ่ะ ตัว คือส่งก็ส่งไปเลย ส่งก็ส่งไปปรืดไปถ้ามันแห้งล้ำหลังมันจะปัด วันนี้เจมส์จืน นะครับโอ้จะมาเอาเสื้อบ่ กี่ตู้ปะนี่
เสื้อเป็นตู้เป็นยากนะ
คนตั้งมาไหมดี รับชมครับเป็นกำลังใจให้กับเจมส์จืน ไปตามไปดิ อันนี้ ช่วยกันส่งกำลังใจให้กับเจมส์จืน
สุดยอด
ฮะ
สุดยอดพี่
โอเคอะวายรถเจมส์จืนบ่เดี๋ยวนี้เจมส์จืนเจอเนินนี่เนอะ โอ้ รถเดิมมาเอานะบ่เฮ้ย มาตลาดอย่างเดิมรถอะไรก็ไปได้ รถอะไรก็ไปได้ดูเจ้าถิ่นดูเจ้าถิ่นดูนี่ เจมส์จื้อมึงดูเดี๋ยวพี่ผมเติมพี่ก่อนเดี๋ยวนี่ครับยางเดิมยางเดิมนี่ยางเดิมนี่เอีย ไอ้เจมส์จื้อมึงดู ไอ้เจมส์จื้อมึงดู เฮ้ยเฮ้ยถ้ามึงคิดขึ้นมาได้นี่มึงตายเจมส์ไป
ผมต้องไปถอยปุ้นนะครับ เสือด้วย
ตามมาดีตามมาดีตามมาดี เจมส์จืนเจมส์จืนงงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรถเดิมมาขึ้นได้ยังไงวะ
ไข่หัวเปิ้ลแล้วเดี๋ยวเฮาเหรอ
ฮะ
ไข่หัวเปิ้ลเดี๋ยวเฮาเหรอ
อ้าว เป็นกำลังใจให้กับเจมส์จืนครับเจมส์จืน ตั้งลำดี เอาละครับเจมส์จืนครับ เรียกเขาว่าเจมส์จืน
110ไอขึ้นไปได้ยังไงครับ
เอาละเจมส์จืนเจมส์จืนรอตรงโมงละเอา เอา เอายายเจมส์จืนเอา โอ้โห
ขึ้นได้เลย
เจมส์จืนบอกว่าพี่ ผมจะเอาเสื้อ ติดตามรับชมคลิปต่อไปครับ นี่เป็นกำลังใจให้กับเจมส์จืน อีกแค่หนึ่งจืนไอ้เจมส์ตั้งดี มึงตั้งดีมึงตั้งดี มึงตั้งดีมึงตั้งดี ตั้งให้ดี ตั้งให้ดีน้อง ตั้งให้ดีน้อง เออ ตั้งให้ดี ตั้งให้ดี เจมส์จื้น ไป เจมส์ มึงพร้อมเอาเลย เจมส์จื้น ไป ห้ามรอ ไอ้ห่า ไปเลย ข้ามน้ำไป เอาละครับ ต่อไป เอแม่มาลัย เอแม่กกครับ หรือว่าเอแม่มาลัย เอแม่มาลัย ไป เกลือมึง เฮ้ย เอแม่มาลัยเกลือเนอะ ไป ไปต่อ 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 โอเค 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 ไป ขึ้นมาเลย ลงไปเลย โอเค